ก่อนจะไปชมคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แม่เจี๊ยบด้วยนะคะ สวัสดีค่ะวันนี้นะคะแม่เจี๊ยบมาชวนทุกคนพับเหรียญโปรยทานนะคะเป็นรูปปลาแบบนี้นะคะง่ายๆนะคะแล้วก็ใช้ริบบิ้น ไม่เยอะด้วยนะคะ มาดูอุปกรณ์ในการทำกันนะคะ ก็จะมีริบบิ้นนะคะสีพื้นขนาด 1.2 กรรไกรเหรียญบาทแล้วก็ ตานะคะสำหรับไว้ตกแต่งเป็นตาปลานะคะ แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งคือ ปืน ยิงกาวนะคะ ขั้นตอนในการทำนะคะก็ตัดริบบิ้น ความยาว 20 เซนติเมตรทั้งหมด 4 เส้นนะคะ แล้วก็เอามา รวมกัน ซ้อนกันนะคะ ตัดปลาย ให้แหลม ทั้งสองด้าน จากนั้นก็พับครึ่งริบบิ้น กดให้เป็นรอยพับ ต่อไปนะคะก็แยกริบบิ้นออกมา เส้นที่ 1 เส้นที่ 2 ก็คล้องไปที่เส้นที่ 1 เส้นที่ 3 คล้องไปที่เส้นที่ 2 เส้นที่ 4 สอดเข้าไปในช่องของเส้นที่ 1 แล้วก็เอาปลายของเส้นที่ 3 สอดเข้ามาในช่องของ ริบบิ้นเส้นที่ 4 แล้วก็ดึง ก็จะได้รูปแบบนี้นะคะ นำเหรียญมาวาง พับริบบิ้นนะคะทั้งสองเส้นจากด้านบนลงมา ด้านล่าง ด้านขวา พับไปทางซ้าย ด้านล่างพับขึ้น ด้านบน ด้านซ้ายพับไปทางขวานะคะสอดเข้าไปในช่อง แล้วก็กด บีบนะคะ ก็จะได้แบบนี้ พลิกกลับด้าน พับริบบิ้นด้านบน สอดลงมาในช่องด้านล่าง แล้วก็กดบีบ พับริบบิ้นด้านซ้ายนะคะ สอดเข้าไป กดบีบนะคะให้แน่นๆ ก็จะได้แบบนี้นะคะ เราก็จะตัด ครีบและก็หาง ให้เหมือนปลา ตัดนะคะ นี่นะคะ ก็จะได้ปลาแบบนี้ ปลาตะเพียนนะคะ ปลาตะเพียน เหรียญโปรยทาน ปลาตะเพียนนะคะ จากนั้นต่อไป ก็ ตกแต่งนะคะ ใส่ ตาให้มัน นี่ก็ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สวยงามนะคะ เหรียญโปรยทาน ปลาตะเพียนนะคะ ง่ายๆนะคะ แล้วก็ไม่เปลืองริบบิ้นด้วยนะคะ ฝากทุกคนนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้แม่เจี๊ยบด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ